ไล่สดเซว่ะโอ้
จะเก็บบรรยากาศไงพี่นิวเวลาเรากลับไปเราจะได้คิดถึงบรรยากาศ
ไม่ต้องหันมาทางนี้
ฟ้าขาวอะครับพี่ไผ่
ต้องหันมาทางนี้ก็ได้
โชว์ผิวไงมัน
อย่ามีคนมา
เข้าไปดูสิมันสวยมากจริงๆ
<laughs> คือว่าเตือนเลย
สวัสดีนะครับ
จ้ะ มีคนเบิ่งพวกคนบ่นี่
สามแล้วครับ
บ่อะไรอยู่ใด
อ๋อก็มากิน
ข้าวเหนียว
อ๋อแจกอาวุธนี่
ข้าวเหนียว
สวัสดีนะครับสวัสดีเนย
นิวมานิว
วิ่งเปิดพุ่งปลากินนิ้วห้อง
ดูบรรยากาศนะครับ
อยากกินน้ำเที่ยงบ่
เรื่องเรา
เอานิวติดปีกเร็วติดปีก
มากินข้าว อยากรู้
กระหังนั่นแหละ
<laughs>
กิน
สวัสดีพี่บีนะครับ
เอาบ่แม่นเข้าเปิดให้เฮาแล้วบ่ครับ
เนี่ยเพื่อนเอายังมาให้ล่ะ ข้าวเหนียวปะครับ
นั่น
อันนี้คือ
อันนี้พี่นิวนะครับ
ก้อยกรุ้ง
signature signature ใช่ไหมคะ
น้องข้าวเหนียวมาก่อนก็ได้ครับ
signature แปลว่าอะไร
เอาอันน้ำได้ไหมค่ะอันชั่นบักหน้า
ที่จริงมันติด
ใช่ครับพี่บีบรรยากาศดีมากครับ
มาโอ้ยสุดยอด
อันนี้เผาปลาช่อนนะครับ เผาปลาคอ
อันสาดมันคือนั่นแท้
คอ โยน้ำอะไร
อืม
หรือเอาน้ำเปล่าครับ
แซ่บครับ
น้ำแข็งไหม
เดี๋ยวนุ่นไปตักเอาก็ได้
สีความมันยังมี
โอ้ยเผ็ด
ไหนดูสิโอ้แซ่
ความไปทางหลัง
ขอบคุณครับ บ้านถ้าเกิดว่ากันไกล
อือหือ นิว เลิศมากเลยนิว ใครไม่มาเลย
อันนี้เขาใส่เหล้าหรือเปล่า
เสียใจ
ใครที่กินข้าวเนยเถอะ
วันนี้ทีมงานแฟนอีสานเรามากินข้าวนอกบ้าน
ใช่สิว่าหั่น
ถ้าอย่าง
<laughs> เข้าใหญ่เถอะค่ะ
นี่บอกที่ชื่อมา
ชื่อไม่เหมือนเท่าไหร่
อร่อยอร่อยมากพี่ไผ่
รู้ว่านิวกินกาแฟหมดแก้วเลยใส่ไหม
พวกไทยพญาขวัญใจ
กินน้ำแน่แล้ววะ
พี่ขวัญใจมากินข้าวมากินข้าว
น้องหอยปัง
หอยน้ำมีหลายชนิด
มันคือว่ามีข้าวเหนียว
มากินพุงมากินพุงปลานี่
อยากกินหอยอะไร
ไม่ได้มา
พุงปลาอร่อยมาก
แม่งู
อะไร
พุงปลาอร่อยมากเลยดูดิ
หอยปัง
ประมาณ
หอยสลี
หอยนี่
ที่มันหน่อยหน่อยก็หอยเชอรี่เป็นหอยหยังหอยหน้าเลย
แม่ครับหอยหน้า
เออนั่นแหละนั่นแหละ
หอยปังหอยปัง
งานตัว
เราดี7 คนนะครับ
ที่เขาไปก่อยนะครับ
ใช่ครับ
งานมาเจ
แมนบ่แมนที่เขาเฮ็ดน้ำจิ้มที่เขานึ่งแล้ว
ไม่ปัง
นั่นแหละ
ที่เขา
เออน้องหอยปังแล้วหอยหน้าอะไรครับ
เออหอยปังหอยปัง
ได้เห็นไม่ค่อยมีแล้ว อันนี้พระเอกกินข้าวนอกบ้าน
นี่เป็นหอยที่เราสั่งตรงมาจาก ประเทศลาว
หอยหอย
กระปู
อันนี้
ตัวครับ
หอยปู
จกตา
ไก่ที่เปื่อยดีมากเลย
เหลือข้าวเหนียวใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวข้าวเหนียวเดี๋ยวจะหาตับ กินตับไก่นะครับ
ไก่ก็ทำอร่อยไหม
ตับสมุนไพร
มีแต่บอกพริก
อร่อยอยู่
อือหือ
อีก3 เดือนข้างหน้ามันก็จะมีมันนะครับแต่ว่า